อนนี้ คนที่คุณนึกถึง เขาคิดยังไงกับคุณ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ห่างหาย คนที่เป็นคนเก่าหรือคนที่มีประเด็นกันนะคะ เหมือนมีความ มันมีความเศร้าอ่ะ ทิ้งท้ายไว้ซึ่งกันและกันนะคะ คนนี้ Page of Wands น่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟไหม ธาตุไฟสิงห์ธนูเมษก็ได้ นะคะ เหมือนมีการรอคอย เหมือนมีการติดต่อมาแต่ก็หายไปก็มีนะคะ เหมือนเขาเองก็วางแผน นะคะ บางคนถ้าคบกันอยู่เหมือนแบบกำลังอยากที่จะทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์อย่างเงี้ย มีการวางแผน นะคะ Six of Cups วางแผนที่จะทำอะไรดีๆเพื่อคุณ นะคะ วางแผนที่จะกลับมาเจอมาง้อมาขอคืนดีหลังจากทะเลาะอย่างเงี้ยเกิดขึ้น นะ เขาอยากคุยกับคุณ อยากคุยกับคุณ อยากติดต่อกับคุณนะคะ หรือว่าถ้าพวกคุณไม่ได้เลิกกันไม่ได้ห่างหายไป คนนี้น่าจะอยากจะปรับปรุง อยากจะแก้ไข อยากจะแสดงความจริงใจ เพื่อที่ให้คุณรู้ว่าเขารักแบบไม่มีเงื่อนไขนะ เขาอยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ความรู้สึกลึกๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ตามที่คุณถามถึง เขาคนนี้เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ดีหรอกนะคะ แต่เขาก็มีความจริงใจให้คุณนะ แล้วก็มีการแบบคิดถึงนะคะ อยากจะทำดีกับคุณ แต่ก็ไม่รู้จะตอบโจทย์คุณได้หรือเปล่านะคะ เขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่ perfect เขาก็เคยพลาดอย่างเงี้ย แต่เขาอยากจะกลับมานะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนคนนี้เหมือนเขาแคร์คุณนะ เขาอยากจะคุยกับคุณ อยากจะทำอะไรร่วมกันกับคุณอย่างเงี้ย มาดูความในใจลึกๆนะคะ เขาเครียดมาก ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาตอนนี้คือความเครียด นะคะ เขาเหมือนมองหาความสุข แล้วก็ เหมือนรู้สึกว่าตอนนี้เขาเจอปัญหา นะคะ เขาเจอปัญหากับคนรอบข้าง หรือเจอปัญหากับในเรื่องของ ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้อย่างเงี้ย สิ่งที่เขาต้องการคือการได้เจอใครสักคนที่เข้าอกเข้าใจ หรือแม้แต่การสมมติว่าทะเลาะกับคุณนะคะ แล้วเหมือนต้องการกลับมาหาคุณ คุณคือความสุขที่ขาดหาย ทะเลาะกัน แล้วก็กลับมาคืนดีกัน นะคะ ยังรอเธออยู่ Four of Swords ฉันยังไม่ไปไหน ฉันยังรอเธอ รอจะเจอเธอนะ นะคะ เขาทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เครียดคิดมาก เกี่ยวกับคุณเขาคิดเรื่องอะไร หนูอยากเจอ เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะเซอร์ไพรส์คุณ อยากจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของเขาอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้คุณเชื่อในตัวเขา Two of Swords นะคะ เขามีแบบบางอย่างที่คิดอยู่ในใจ เหมือนอยากจะทำบางอย่างที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าแล้วทำให้คุณมีความสุขนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำไหมนะ <laughs> เอาเป็นว่าเร็วๆนี้เขาจะทำอะไรคะ เร็วๆนี้สิ่งที่เขาจะทำ โอ้ The Wheel of Fortune โชคชะตาเปลี่ยนนะคะ คือการให้อภัยการขอโทษหรือการทำความดีนะคะทำให้คุณเห็นความชัดเจน หรือ Page of Swords นะคะ หรือถ้าไม่ได้ติดต่อกันเขาจะติดต่อมา เขาจะติดต่อมานะคะ ถ้าคนที่ห่างหายจะมีการติดต่อมา แล้วก็เหมือนจะเป็นสัญญาณดีอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่ได้ห่างหายอยู่ด้วยกันเหมือนจะเป็นสัญญาณดีในเรื่องของจะทำบางอย่างในเรื่องของความเสมอภาคความยุติธรรม การทำดีหรือว่าขอโทษให้อภัยประมาณนี้ โอเค ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เลิฟๆค่ะ